วันนี้เนี่ยเราก็ล่วงเลยจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ยค่ะ คือความคืบหน้าของเรื่องการเจรจาภาษี ไทย
การเจรจาภาษี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะจีนเขาก็แซงหน้าเราไปแล้วก็
โอ้โห ใช้คำว่าจีนแซงหน้าไม่ได้นะ <laughs> เราคิดว่าอันนี้มีการคลี่คลาย ทางเรื่องนี้มากกว่า วันนี้ตลาดหุ้นก็บวกใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่าอันนี้จริงๆที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรารอเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็คือการนัดเข้าไปคุย แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีการส่งในเรื่องของ proposal ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กับอเมริกา แล้วก็มีตัวแทนจากหลายภาคส่วนก็คุยกันหลายระดับด้วย ไม่ว่าจะเป็น USTR เองนะคะ หรือว่าเป็นระดับของรัฐมนตรีเองก็เรามีการคุยนอกรอบ แต่ว่า proposal โดยตรงเนี่ยส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
การที่คุณทักษิณไม่ได้ใช้โอกาสที่จะเดินไปกาตาร์เดินทางไปกาตาร์แล้วพบกับทรัมป์คุณประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยมันถือว่าเป็นอุปสรรคหรือว่าทำให้ไทยเราต้องเสียโอกาสไปเลยไหมคะ
อันนี้ คือจะพูดยังไงล่ะ ถามว่าก็น่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายโอกาสที่ว่าเราจะสามารถคุยกับ connection ที่ค่อนข้างใกล้ แล้วก็ตรงกับทางประธานาธิบดีได้เลย หรือว่าเป็นตัวประธานาธิบดีเองเนี่ย มันก็ต้องเสียโอกาสอยู่แล้วล่ะ ถ้ามีโอกาสคุยกันเลยตรงๆเนี่ย มันก็ต้องน่าจะง่ายกว่านะคะ มันก็เหมือนทุกวงการแหละค่ะ ว่าถ้าเราได้มีโอกาสคุยกับตัวจริงเลยดีกว่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโอกาสที่สามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็ จริงๆไม่ว่าจะเป็นทาง President เองหรือทางตัวของท่านทักษิณเองเนี่ยเคยรู้จักกันมาอยู่แล้วในอดีตนะคะ ตอนที่ ท่านเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกนะคะ ก็เคยได้พบเจอกันแล้วก็พูดคุยกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าได้ไป พบเจอหรือถามแนวความคิดเนี่ยมันต้องได้ประโยชน์อยู่แล้วนะคะ กับประเทศก็เสียดายค่ะ ค่ะ เชิญคำถามต่อไปได้เลย
ท่านนายกคะก่อนหน้านี้ถ้าจำได้เนี่ยทางสหรัฐเนี่ยเขาไม่ให้คณะของรัฐบาลไทยเขาเข้าประเทศเนี่ยตอนนี้เขายก
อ๋อไอตอนที่เรื่องของอุยกูร์ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เขายกเลิกแล้วหรือยัง
เอ๊ะ ไม่แน่ใจแฮะ เดี๋ยวเราขอเช็คอีกที ไม่แน่ใจว่ายกเลิกหรือยัง เดี๋ยวลองถามให้ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้
เพราะว่าจริงๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว เพราะปกติก็คุยกันในรอบ ปกติก็คือเข้าไปคุยได้หมดนะคะ ไม่ได้มีการถูกปิดกั้นอะไร
วีซ่านั้นก็คือก็เขาปลดล็อกให้เราเรียบร้อยแล้วหรือว่ายังคือ
อันนี้ไม่แน่ใจ
คน
เดี๋ยวขอถามอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตัวเองไม่ได้โดนอันนี้ด้วยเลย ไม่แน่ใจว่าอันของทีมงานเนี่ยเขาปลดล็อกหรือยัง
แต่ตัวนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้
ไม่โดนอะไร อะไรนะคะ
ตัวนายกรัฐมนตรีไม่ได้อยู่ใน list ของ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
งั้นขอเป็นคำถามต่อเนื่องด้วยได้ไหมคะว่าตอนนี้สหรัฐอะค่ะหรือบลูมเบิร์กรายงานว่าสหรัฐเริ่มเจรจาหลาย
ค่ะ
20 เขตประเทศแล้ว แต่ว่าแม้กระทั่งกัมพูชาก็เหมือนจะได้มีรอบเจรจาแล้ว แต่ว่าของไทยอะค่ะยังไม่ปรากฏชื่อในการเข้าเจรจาเลยอะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เราก็รออันนี้อยู่เพราะเพิ่งส่ง proposal ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว น่าจะเป็น วัน ก่อนวันหยุดเนี่ยค่ะ ที่ตกลงส่งเพราะทางท่านรองก็เอามาให้ดูแล้วว่า proposal เนี่ยส่งไปแล้วเรียบร้อย หลังจากนี้ก็น่าจะ ก็อาจจะต้องมีการนัดแล้วเราต้องตามเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ท่านนายกค่ะขอเรื่องกรณีศาลฎีกาคดีของคุณพ่อกับเรื่องแพทยสภาหน่อยท่านนายกยังไม่ได้ชี้แจงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเลย ปรากฏการณ์นี้มันแปลว่าอะไรบ้าง
ชี้แจงว่า
ปรากฏการณ์ที่คุณพ่อโดนคดีของชั้น
อะไรนะ
14 ทั้งชั้นศาลฎีกาและแพทยสภา
ค่ะให้ชี้แจงว่า
มันเป็นปรากฏการณ์ของฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เขาจะตีกรอบคุณทักษิณหรือเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เหมือนเป็นการล้อมกรอบพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ปรากฏการณ์ล้อมกรอบพรรคเพื่อไทย
คือทั้งหมดนี้มันเหมือนกับฝั่งอนุรักษ์นิยมฝั่งชนชั้นนำเขาไม่ไว้ใจเขาแบบจำกัด
อ๋อแบ่งเป็นชนชั้นใช่ไหมอย่างนั้น จริงแล้วเรื่องนี้มันก็ยังไม่มีข้อยุตินะคะว่ายังไงแล้วก็ยังไม่มีทางแพทยสภาคนใดเลยที่ออกพูดว่าท่านทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงมันก็ไม่ได้มีข้อสรุปตรงนี้นะคะแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการอย่างที่บอกว่าก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการแต่จะแปลว่าอย่างไรนั้นอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆว่ามันจะเป็นชนชั้นอะไรยังไงก็ ไม่ทราบค่ะไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย
คิดว่าประเด็นนี้ครับ
แพทยสภา
เดี๋ยวนะฟังไม่รู้เรื่องเอาไหมนะ
หลังจากที่แพทยสภามีผลออกมาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยมีผลกระทบอะไรกับตัวของคุณพ่อไหมคะมันมีผลกระทบอะไรตามมาไหมคะเท่าที่มีโอกาสได้คุยกัน
ไม่มีนะคะก็คุณพ่อก็เตรียมที่จะชี้แจงนะคะแล้วก็ แค่นั้นเองก็ให้เป็นตามกระบวนการเขาก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงของเขานั่นแหละค่ะ
ประเด็นนี้เราสามารถแจงสังคมได้ใช่ไหมฮะคนที่มาตั้งคำถามเรื่องนี้ครับ
ก็แจ้งได้ค่ะก็เราจริงๆแล้วเราก็พูดมาตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าท่านอายุมากแล้วการท่านเคยป่วยเป็นโควิดตั้งแต่ตอนกลับประเทศไทยก่อนกลับประเทศไทยนะคะตอนช่วงอายุประมาณ72จำได้เพราะว่า ตอนนั้นเขาก็ ไม่สบายหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีในเรื่องของประวัติมาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนรักษาที่เมืองนอกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกี่ยวเนื่องกันมามันทำให้เรื้อรังก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆถ้าทางการแพทย์จริงที่ประวัติการรักษามันก็ชี้แจงได้อยู่แล้วอะค่ะ
ประเด็นนี้เหมือนกับมีคนหยิบมาเป็นประเด็นการเมืองโจมตีตัวท่านนายกโจมตีทางพรรคเพื่อไทยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะหยิบมาโจมตีว่า
ว่าเป็นป่วยทิพย์อะไรพวกนี้ครับคิดว่าเขาแจ้งเนี้ยจะคลี่คลายปัญหาตรงนี้ไม่ให้เป็นเรื่องที่ถูกโจมตีได้ไหมครับ
คือ เราก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่า ถ้าใครจะคิดอย่างไรเราก็ไม่สามารถ จะห้ามได้อะนะคะแต่ว่าจริงๆถ้าสมมติว่า เรื่องผลกระทบอะไรต่อตัวดิฉันเองก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเรื่องชั้น 14 เนี่ยทั้งเริ่มแล้วก็จบลงก่อนที่ฉันเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะอันนี้ก็ได้พูดหลายรอบถึงว่าจะมีหลายๆฝ่ายที่ทำให้พยายามทำให้เข้าใจผิดนะคะว่าดิฉันเข้าไปยุ่งกับกระบวนการแทรกแซงต่างๆคือไม่มีอำนาจอะไรเลยนะคะจะแทรกแซงไงมันจบ คุณพ่อออกมาจากชั้น 14 เนี่ย ตั้งแต่ก่อนเป็นนายกตั้งหลายเดือนนะคะ จำเดือนไม่ได้แล้วออกมาหลายเดือนมากนะคะซึ่งก็ มันก็ชัดเจนด้วยกรอบของเวลาอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ ค่ะ
ท่านนายกครับวันที่
ไม่ได้ชี้แจงอะไร
13ท่านทักษิณก็จะไป ตามกระบวนการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเมื่อวานเพิ่งเจอกันก็ตอบแบบนั้น
ท่านนายกอาจจะบอกว่าตอนนี้ตัวท่านนายกแล้วก็คุณทักษิณอาจจะยังไม่ได้ผลกระทบอะไรจากเรื่องนี้แต่ แพทย์ที่ถูกศาลพักใบอนุญาตแล้วก็ถูกศาลฎีกาไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้แล้ว
ค่ะก็ต้องมีการชี้แจงกันต่อไปซึ่งจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่มีผลกระทบเนี่ยคงไม่ใช่นะคะเพราะว่ากระทบมาตลอดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถามว่าเราจะทำอย่างไรนั่นนะ มันก็ถามว่าเมื่อกี้คำถามที่บอกว่า มันกระทบยังไงเนี่ยมันกระทบอยู่แล้วแหละว่าเอ้ยเรา ตั้งแต่การ ตัดสินและว่าต้องติดคุกต้องอะไรมันสมควรหรือไม่มันกระทบตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วค่ะมันกระทบตั้งแต่การได้รับคดีอยู่แล้วแต่ตอนนั้นว่าเรารู้สึกยังไงเนี่ยพูดถึงความรู้สึกนะ มันรู้สึกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าเราทำอะไรได้บ้างดีกว่า สิ่งที่ทำได้คือชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะตามหลักฐานตามสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นนะคะ
ท่านนายกยังยืนยันว่าท่านทักษิณป่วยจริงเหมือนที่สัปดาห์ที่แล้วท่านนายกพูดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เรียนเหมือนเดิม
แต่ว่าคำแถลงของทางแพทยสภามันดูสวนทางเลยท่านนายก
แล้วเขาพูดว่าท่านป่วยจริงหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้พูดชัดขนาดนั้นแต่ว่าตัวแพทย์ทั้ง3คนที่โดนก็
ค่ะ
เหมือนกับว่ามันมาจากความบกพร่องในการรักษา
เขาก็ต้องมีการชี้แจงกันต่อไปในชั้นต่อไปถูกไหมคะ
ท่านนายกคะขอเรื่องนึงค่ะกระแสข่าวช่วงวันหยุดที่ผ่านมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะยุบสภาได้ไปตรวจสอบเส้นทางข่าวไหมคะว่ามาจากไหนอย่างไร
ถามจริงถามก็ถามคนในพรรคเยอะเหมือนกันนะคะว่างงเหมือนกันว่า ทำไมถึงจะยุบสภาเขาจะยุบเพราะอะไรนะคะ
ภูมิใจไทยจะคว่ำร่าง
ภูมิใจไทยจะคว่ำร่าง
ยุบเพราะว่าคุยคดีฮั้วสวครับแล้วก็เกิดความไม่พอใจก็เลย
จากพรรคร่วม
ยุบคืน
ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะคะจริงๆการทำพรบเรื่องงบประมาณมันก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้ว นะคะของพรรคร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้มีในเรื่องของการจะยุบสภาเลยท่านอนุทินผ่าตาอยู่นะคะ ไม่มีเรื่องนี้เลยค่ะท่านก็บอกว่าขอลาอีกกี่วันนะ2 วัน 3 วันมั้ง
ได้มีการสอบถามไหมคะว่าทำไมข่าวถึงออกมาว่าภูมิใจไทยที่จะคว่ำร่างค่ะ
มันสอบถามจากท่านรองเหรอคะ ไม่มีค่ะไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะคะมีแต่อวยพรท่านหายเร็วๆไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้เลยแล้วก็คิดว่าจริงๆก็ ช่วยกันคิดก็ได้นะคะว่าทำไมถึงต้องมีข่าวแบบนี้ปล่อยออกมา
ตอนนี้เสถียรภาพของรัฐบาลยังแน่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
มันเพื่ออะไร เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไร
ท่านนายกมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเกินมือท่านนายกไหมกับผู้นำจิตวิญญาณสองคนกำลังสู้รบกันอยู่
ผู้นำจิตวิญญาณ 2คนกำลังสู้รบกันอยู่คือใครนะคะ
ก็คือคุณทักษิณกับคุณเนวิน คุณทักษิณกับคุณเนวิน
คุณทักษิณกับคุณเนวิน
ค่ะสงครามที่เกิดขึ้นที่มีคนไปโยงเป็นเหมือนสงครามตัวแทนเนี่ยค่ะ ท่านนายกมองไหมมันเกินมือท่านนายกแล้วที่จะเคลียร์ปัญหานี้เลยทำให้เกิดข่าวนี้ตลอดเวลา
อ๋อ <laughs> อะไรนะสื่อใช่ไหมอ๋อสื่อชอบโยงใช่ไหมคะโยงนู่นโยงนี่โยงนั่นนะโยงกันนี่บางทียังงงเลยว่าบางเรื่องมันเกี่ยวข้องกันจริงเหรอนะคะ แต่ไม่มีอะไรค่ะของทั้งสองท่านนี่ จริงๆคิดว่านอกรอบจริงๆแล้วคุยกันได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า อย่างเรื่องปัญหาของทางรัฐบาลเองเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะรักษาให้เสถียรภาพมันยังอยู่นะคะถามว่า เกินมือไหมเหรอคะเมื่อกี้ทวนคำถามให้เนาะเกินมือไหมที่ตัวดิฉันเองเข้าไปเกี่ยวข้องมันจะเกินมือได้ยังไงอะคะ ในเมื่อดิฉันเป็นนายกอยู่มันจะเกินมือได้ยังไงอะ
แสดงว่าท่านนายกมั่นใจใช่ไหมคะว่า
คือ เสถียรภาพของรัฐบาลต้องมั่นใจอยู่แล้วนะคะต้องคุมให้ได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแบบว่า ผู้นำจิตวิญญาณหรืออะไรสักอย่างมันอะไรขึ้นเนี่ย มันก็คงต้องเกิดขึ้นนอกรอบนอกระบบไปแต่ถ้ามันอยู่ในระบบอยู่ใน การจัดตั้งรัฐบาลนะคะ มันก็คงเกิดขึ้นไม่ได้เพราะทั้งสองท่านก็ไม่ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลถูกไหมคะ
พรรคร่วมไหนดื้อท่านนายกจะจัดการยังไงคะ
อะไรนะ
พรรคร่วมรัฐบาลถ้าพรรคไหนดื้อจะจัดการยังไงคะ
ถ้าพรรคไหนดื้อ <laughs> พูดเหมือนเป็นแบบเป็นลูกไม่ใช่นะคะก็จริงๆทุกอย่างบอกแล้วว่าการมีพรรคร่วมหลายๆพรรคเนี่ยมันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะในพรรคยังคิดไม่ตรงกันเลยนะคะบางเรื่องแต่ก็ต้องหาข้อสรุปจนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ติดขัดหรือว่าต้องช่วยกันเนี่ยก็ต้องคุยกันเท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าจริงๆพอมาถึงเรื่องใหญ่ปุ๊บเนี่ย พรรคร่วมก็โทรหาอยู่แล้วนะคะก็คุยกันนอกรอบก่อน
ทำไมทุกครั้งที่มีประเด็นสำคัญพิจารณากฎหมายสำคัญตั้งแต่
ขอบคุณครับ
Entertainment Complex มาจนถึงเรื่องงบ ทุกครั้งจะต้องเป็นประเด็นเพื่อไทยภูมิใจไทยตลอดเลยคะ
นั่นสิ ก็สื่อมวลชนช่วยตอบให้หน่อยสื่อมวลชนช่วยตอบให้หน่อยทำไมเป็นข่าวทุกทีเลยเป็นเพราะสื่อหรือเปล่านะ <laughs> ขอบคุณค่ะ